อันนี้เบิ่งฉาบฝ้านะครับเด้ออันนี้ฉาบขัดเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่กลิ้งสีอย่างเดียวนะครับ เหลือแต่กลิ้งสีอย่างเดียวนะครับเด้อ นี่ถ้าฉาบให้มันเรียบมันสีได้เลยครับนี่คือฉาบสองรอบแล้วเด้อครับ เนี่ยที่ฉาบแล้วก็จังซี่นะครับเด้อ ก็สิมากลิ้งสีรองพื้นก่อนนะครับ นี่ ฉาบจังซี่แล้วก็สิมากลิ้งสีรองพื้น สีรองพื้นปูนใหม่นะครับเด้อ สีรองพื้นใหม่ฝ้าใหม่ปูนใหม่นะครับแบบเดียวกันครับ เนี่ยก็สิมากลิ้งรอบนึงนะครับเด้อ เบิ่งช่างเพิ่นสิกลิ้งให้เบิ่งครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเดี๋ยวช่างเพิ่นสิกลิ้งให้เบิ่งครับ กลิ้งวิธีการกลิ้งสีให้มันเนียนนะครับเห็นไหมครับที่ช่างเพิ่นสิกลิ้งสีรองพื้นรอบนึงครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับอันนี้ช่างเพิ่นได้ชำนาญงานแล้วเด้อครับเด้อเพิ่นกลิ้งนี่ครับ นี่ผู้ใดสิกลิ้งก็ได้ครับก็ว่าแต่ให้มันนั่น คือหยัง อย่าให้มันเป็นห้อยนะครับ อย่าให้สีมันกองมันหยังนะครับก็กลิ้งได้เบิดเลยครับผู้ใดบ่เป็นช่างก็กลิ้งได้เลยครับเด้อ ก็ค่อยๆเฮ็ดเอาละครับนี่แต่ว่าต้องกลิ้งสีรองพื้นจังซี่นะครับเด้อรอบนึงเด้อครับ เนี่ยคือกลิ้งสีรองพื้นรอบนึง มานี่กลิ้งตัวนี้ รอบนึงแล้วครับ ก็ถ้ามันแห้งนะครับเด้อ ถ้ามันแห้งแล้วก็เบิ่งว่ามันเป็นเม็ดหม้องใดบ่ถ้าเป็นเม็ดหม้องใดก็เอากระดาษทรายลูบๆออกก่อนนะครับเด้อ ลูบๆออกจักหน่อยก่อนบัดนี้ค่อยมากลิ้งสีจริงนะครับเด้อ อันนี้คือรองพื้นครับ เนี่ยครับเนี่ยฉาบก็ต้องฉาบแบบนี้นะครับเด้อฉาบแบบนี้แล้วก็ เบิ่ง ขัดลูบๆให้มันเนียนๆนะครับ แล้วก็จะมากลิ้งรองพื้นจังซี่นะครับเด้อเนี่ยครับ กลิ้งรองพื้นจังซี่รอบนึงครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ต้องกลิ้งรองพื้นก่อนนะครับเด้อถ้าบ่กลิ้งรองพื้น มันสิบ่ทนนะครับเด้อสีครับต้องกลิ้งรองพื้นไปรอบนึงครับ นะครับ กลิ้งสีก็ต้องใส่สีฟ้าโดยเฉพาะนะครับเด้อสีจริงมันนะครับ สีจริงนี่ก็ต้องใส่ถ้ากลิ้งฝ้าก็เอาสีฟ้ามากลิ้งนะครับเด้อ มันจังสิทนนะครับเด้อ สีฟ้ากับสีผนังนี่มันสิคนละตัวกันนะครับเด้อ สีฟ้าถ้าเอาสีฟ้าถือลัก ไอ้ สีฝ้านะครับ สีเฉพาะนะครับ สีเฉพาะ สีทาฝ้าโดยเฉพาะนะครับ มันมีหลายยี่ห้ออยู่ครับ เลือกเอาครับ ยี่ห้อใดก็ได้ครับ ว่าแต่เป็นสีฝ้านะครับเด้อ ก็เลือกเบิ่งเอาคุณภาพนำครับ อันใด ยี่ห้อใดคุณภาพดีบ่ดีก็ เลือกเอาครับ มีให้เลือกหลายแบบครับ เนี่ยครับ สิกลิ้งรองพื้นแบบนี้ครับ รอบหนึ่งนะครับเด้อ นี่ นะครับ สิกลิ้งรองพื้นสิรอบหนึ่ง แล้วก็ปล่อยให้แห้งครับ บาดนี้ก็จั่งกลิ้งสีจริง กลิ้งสีจริงทับไปสองรอบนะครับเด้อ กลิ้งสีจริงสีฟ้านะครับเด้อ เอาสีฟ้ามากลิ้งนะครับเด้อ มันสิเนียนงาม สิอยู่ได้ทนอีหลีครับ เนี่ยครับ แต่ขั้นแรกนี่ก็ต้องกลิ้งสีรองพื้นไปก่อนนะครับ แต่กลิ้งสีฟ้าเลยมันสิบ่ได้นะครับเด้อ ก็ได้อยู่ เวลาเก็บงานมันเก็บยากครับ มันสิร่อน มันสิเก็บยากนะครับ มันก็บ่ทน อยู่บ่ทนพร้อมครับ บ่คือเฮากลิ้งรองพื้นจั่งซี้ไปก่อนครับ เนี่ย กลิ้งรองพื้นจั่งซี้บางๆ ไปรอบหนึ่งก่อนครับ นี่ แล้วก็จั่งกลิ้งสีจริงนี่สิสุดยอดเลยครับ สิอยู่แบบคงทนเลยครับ อันนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวกลิ้งสีจริงจั่งสิมาบอกอีกเทื่อนึงว่าแบบใดครับ นี่ก็บอกเบื้องต้นไปก่อนครับ เบื้องต้นอันกลิ้งสีรองพื้นครับ นี่ครับ ทับไปก่อนรอบหนึ่งครับ เห็นบ่ นะครับ ช่างมันกำลังเฮ็ดอยู่ครับ นี่ครับ ทีมงานผมนี่แหละครับ ทีมงานเดียวกันครับ นี่กลิ้งจั่งซี้เนี่ยมันสิทนครับ กลิ้งรองพื้นไปก่อนเนี่ยมันสิทนนะครับเด้อ นี่เห็นบ่ครับ อันนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ เดี๋ยวสิกลิ้ง เพิ่นทาสีจริงแล้วจั่งสิมาบอกอีกเทื่อนึงว่าเคล็ดลับมันมีแนวใดครับ สิกลิ้งให้มันเนียนมันงามนี่ครับ เอาคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ